พลังงานความโดดเด่นของคุณนะคะ ในเดือนนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์นะคะ เทวดาประจำตัวของทุกๆท่านนะคะ สื่อสารผ่านที่ไพ่สำรับนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่า เออเสน่ห์ความโดดเด่นของคุณนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คืออะไร ขอให้ทุกท่านอยู่ในพลังงานบุญอยู่ในพลังงานบวกที่ดี เดี๋ยวเรามาดึงไพ่พร้อมกันนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง The Chariot นะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Page of Wands ไพ่ใบที่สาม Judgment นะคะ คุณ ที่ ได้ถูกดึงดูดนะคะ มาเจอคลิปแรนดอมนี้บอกเลยว่าคุณนะคะ เป็นลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณได้รับสารจากเบื้องบนนะคะ Judgment นะ อันนี้คือการตัดสินนะคะ คุณจะได้รับพรนะคะ ทั้งทางเรื่องการงานของคุณนะคะ ที่จะมุ่งสู่ความเจริญก้าวหน้า บางพลังงานนะคะ เจ้าชะตาอาจจะได้ติดต่องานนะคะ ต่างชาติต่างภาษาบางคนนะคะ ได้เดินทางนะ ไปต่างประเทศด้วยนะคะ ทำงานต่อเรียนต่ออย่างเงี้ย ได้นะ อาจจะไปทำงานที่ต่างประเทศหรือมีการสื่อสารเกี่ยวกับ ต่างชาติมากขึ้นนะคะ และคุณจะมีนะการเดินทางการพัฒนาทางด้านการงานของคุณค่ะ การงานของคุณที่คุณลงมือกระทำไว้ไม่ว่าคุณนะคะ จะทำงานในด้านใดงานของคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ Judgment นะคะบ่งบอกถึงคุณ ได้เสพบุญในการกระทำความดีของคุณแล้วค่ะ จะส่งผลให้ชีวิตการงานของคุณเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเจ้าชะตานะคะ เป็นคนหนึ่งที่ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะคะ เป็นคนคิดดีนะ เป็นคนทำพลังงานที่ดีมากๆนะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณ นี่คือเจ้าชะตาที่มาดูคลิปนี้ตรงกับคุณหรือไม่คะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่เป็นแบบนี้นะ ถ้าตรงเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ว่าสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Ten of Coin ขึ้นนะ แล้วก็ Page of Coin โอ้โห เลิศมากเลยนะคะ The Fool ว้าวมากเลย ไพ่สามใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมาก คุณจะมีอิสระทางด้านการเงินนะคะ ถ้าผู้ใดที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ มีหนี้มีสินนะ คุณจะได้ปลดเปลื้องพันธนาการนั้น ในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีทางออกทางด้านการเงินที่ดีขึ้น คุณจะมีการวางแผนการเงินของคุณได้ดีเงินที่คุณเฝ้ารออยู่นะคุณจะได้นะคะคุณจะได้เงินมาก้อนหนึ่งด้วยนะจากผลงานจากการกระทำของคุณและเงินก้อนนั้นนะคุณจะเอาไปต่อยอดนะทำให้เป็นเงินทางด้านสิบเหรียญเลย จะมีความมั่นคงมั่นคงทางด้านการเงินครอบครัวสุขสมบูรณ์นะคะ ถ้าคนที่รอขายที่ขายทางคุณจะขายได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นนายหน้าขายที่ดินนี่เป็นข่าวดีของคุณเลยนะคะเงินที่ได้มาจากอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็เป็นเงินที่ได้มาจากการลงมือลงแรงกระทำของคุณนะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเอาไว้นะคะ งานนั้นจะก่อผลให้เป็นเงินอย่างแน่นอน The Fool เนี่ยคุณจะมีอิสระนะคะทางด้านการเงินมากขึ้นคุณจะไม่ต้องมานั่งคิดมากแล้วนะเรื่องการเงินนะคะจะมีความสะดวกสบายทางด้านการเงินคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอย่างแน่นอนนะคะคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่แบบว่าชอบปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็แบบบางคนนะคะถือศีลห้าศีลแปดบวชจิตนะคะไพ่จัดเมนบอกว่าบุญพาวาสนาส่งนะคุณได้ถูกตัดสินจากเบื้องบุญนะให้เสพบุญเออนะเสพผลบุญที่คุณได้กระทำมาจะส่งผลในเรื่องการงานและการเงินที่เฟื่องฟูมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบต่อไปโอ้โหแปดไม้นะคะ King of Pentacles โอ้เลิศมากเลยนะคะแล้วก็ The Hangman นะคะ ไพ่สามใบนี้บ่งบอกว่าเออสิ่งใดนะที่คุณเคยคิดมากปัญหาอะไรที่คุณเคยเจออยู่นะ ไม่ว่าคุณจะเคยเครียดนะคะเคยปวดหัวเนาะทางเรื่องการงานการเงินคุณจะได้ปลดเปลื้องนะการงานของคุณจะพุ่งสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงเลยนะหรือคุณจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่พลิกสถานการณ์ได้นะด้วยความคิดของคุณ ด้วยพรสวรรค์ด้วยความสามารถของคุณนะคะจะทำให้การงานของคุณนะพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จที่มั่นคงเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ทำให้การเงินของคุณนะคะมีความมั่นคงด้วยนะเป็นคิงเหรียญ คุณทำงานอะไรอยู่อะนะงานนั้นน่าจะก่อให้เกิดการเงินที่แบบ ทำให้คุณน่ะไพ่เหรียญขึ้นคือไพ่การเงินการงานนะคะคือเลิศมากเลยนะเห็นไหมคิงเอ่อแพงออฟ คอยนะคะสิบเหรียญ แล้วก็มาเป็นโอ้โหเนี่ย การเงินของคุณมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะไพ่เงินที่ดีขึ้นมาแบบจากเป็นเด็กเหรียญน่ะเหมือนคุณนะคะจะได้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อได้ให้คุณลงทุนและพัฒนาต่อยอดให้เป็นสิบเหรียญซึ่งมีความมั่งคั่งมั่นคงที่อุดมสมบูรณ์เต็มสิบแล้วอะแล้วคุณจะมีความมั่นคงยิ่งขึ้นด้วยราชาเหรียญขึ้นนะคะคุณจะได้รับการเงินจากการงานที่คุณทำมา อย่างสุจริตเนี่ยนะเป็นคนมีความแน่วแน่มีความสามารถมีพรสวรรค์ในเรื่องการงานและหยิบจับอะไรต่อไปเนี่ยจะเป็นเงินหมดเลยนะคะคุณจะหาเงินง่ายขึ้นนะคะการเงินของคุณจะดีขึ้นมากๆโดดเด่นมากในเดือนมีนาคมนี้นะคะคุณจะมีความโดดเด่นทางด้านการเงินและการงานที่ประสบความสำเร็จนะคะเกิดจากนี่ไง นะการงานของคุณเกิดจากความคิดของคุณที่ออกจะพิสดารไม่เหมือนใครนะอาจจะทำผลงานที่ไม่ค่อยเหมือนใคร เป็นคนที่คิด แตกต่างคิดไม่เหมือนใครแล้วจะเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ส่งผลให้เอ่อการงานของคุณตัวตนของคุณนะคะพุ่งสู่ความเจริญชาลีออดเนี่ยผู้คนจะยอมรับนะคะแล้วก็ให้การชื่นชมในผลงานของคุณด้วย ถ้าคุณนะคะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะ บางผู้บางคนบางบางบางดวงชะตานะคะทำงานเป็นเซลล์ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการสื่อสารก็ดีนะคะ หรือบางคนนะก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับกิจการส่วนตัวนะคะจะเป็นกิจการที่ใหญ่มากนะเพราะคิงเหรียญบ่งบอกว่าจะเป็นเอ่อกิจการส่วนเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะที่มีความมั่นคงแล้วก็มีความร่ำรวยมากๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคิงเหรียญนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการการงานของคุณจะมั่นคงธุรกิจของคุณจะมั่งคั่งลูกค้าจะแบบว่าให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างมากเลย ไพ่แปดไม้ไพ่ของการงานสำเร็จแม่หมอแบ่งไว้ให้เลยนะโอ้โหการงานปังการเงินคือลดมากนะคะ แบ่งฝั่งไว้ก่อนเนี่ยได้รับการตัดสินจากเบื้องบนแล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับในเดือนมีนาคมนี้นะคะด้วยผลบุญที่คุณกระทำมาผลบุญที่คุณสร้างสมมานะคะจะทำให้เจ้าชะตามีความมั่งคั่งมั่นคงมากๆเลยการงานสำเร็จการเงินมั่นคงนะคะ โอ้โห Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Wands แล้วก็ The Moon โอ้โหเลิศมากเลยนะคะบ่งบอกว่าคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์สัมผัสมีญาณอย่างรู้เป็นผู้หนึ่งนะคะ ที่ปฏิบัติทางด้านจิตวิญญาณพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานนะคะดึงดูดนะดึงดูดโชคลาภดึงดูดความสำเร็จทางด้านการงานเป็นอย่างยิ่ง คุณนะคะ คุณจะมีจิตใต้สำนึกที่ดีเป็นคนที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของคุณที่เป็นจิตพลังงานสูงมากๆคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะในชีวิตของคุณทั้งทางด้านการเงินและผู้คนที่คุณจะได้เจอด้วยนะรวมถึงการเดินทางนะคะการขยับขยายกิจการและมีชื่อเสียงนะ มากๆ อาจจะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะมีชื่อเสียงในสังคมของคุณหรือมีชื่อเสียงในโลกโซเชียล ถ้าคุณทำผลงานอะไรเอาไว้นะคะ ผลงานของคุณจะเด่นดังและประจักษ์แก่สายตาผู้คน จะทำให้ผู้คนยอมรับนับถือในความเป็นคุณนะคะ มีคนส่องคนมองคุณเยอะมากเลยนะ เดือนมีนาคมเนี้ยนะ ถ้าเป็นในเรื่องสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ คุณจะได้รับการนิยม คุณจะเป็นคนหนึ่งอ่ะที่สะกดจิตสะกดใจสะกดตาผู้คนมากรูปกายสวยงามนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีออร่า มีราศีมากๆเลยนะคะ จะโดดเด่นนะ เป็นดั่งราชินีพระจันทร์เลย คุณจะมีความสวยหล่อมากๆนะคะ ช่วงเนี้ย เอออาจจะแบบว่ามีผู้คนนะ ติดตาม คุณนะคะ จะเป็นคนหนึ่งอืม ที่จะได้รับความนิยมชมชอบ ทั้งทางด้านสังคมของคุณ และผู้ใดที่ทำในเรื่องสื่อโซเชียลออนไลน์ คุณก็จะได้รับความนิยม ในด้านสื่อโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะไพ่หนึ่งไม้สองไม้บ่งบอกว่าคุณจะมีโอกาสในเรื่องการขยับขยายการงานนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นนะ อาจจะได้ติดต่องานทางโลกสื่อออนไลน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะได้ขยับขยายกิจการการงานของคุณได้ขยับขยายสาขา หรือใครที่ทำงานอย่างเดียวคุณจะเห็นโอกาสในการทำงานเพิ่มนะคะ เป็นโอกาส ที่ประสบความสำเร็จด้วยนะ คนที่สอบอยู่นะคะ น้องๆหนูๆนะคะ สอบอยู่คุณจะสอบได้สอบติดสอบผ่านนะคะ คนที่รอไปทำงานนะคะ ต่างประเทศนะ หรือทำกิจการหรือว่าติดต่องานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับวีซ่าพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย สำเร็จนะสะดวกสบายไม่มีปัญหาอุปสรรคด้วยนะคะ ชอบไพ่ใบเนี้ยรูปกายสวยหล่อมากๆ มีเสน่ห์มีออร่าราศีจับมากๆเลยนะคะ ไพ่สองใบนี้ก็ยังบ่งบอกเรื่องงานเรื่องงานเรื่องเงินเด่นมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องกายภาพของคุณเสน่ห์ของคุณที่มีความโดดเด่นนะคะ มีความสวยหล่อมีออร่าราศีจับมากๆเปล่งปลั่งเปล่งประกายมากๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนอ่ะเออนะคุณอาจจะอยู่แบบร้อยเมตรห้าร้อยเมตรราศีของคุณก็จะเปล่งออกมาทำให้สะกิดตาสะกิดใจผู้คนนะคะ ที่เขาเห็นที่เขามองผ่านคุณมา เดินผ่านใครเขาอาจจะเหลียวหลังมองคุณได้เลยนะโอ้โหไพ่สองใบนี้คือสวยมาก บุญพาวาสนาส่งกายภาพสวยงามเทวดานางฟ้ารักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักนะ Nine of Wands นะคะแล้วก็ Page of Swords โอ้ไพ่ Six of Coins ขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่จะโดดเด่นกับคุณนะคะ ก็คือคุณจะเป็นคนที่นะคะ เลือก เลือกทุกอย่างอะ เออเหมือนเหมือนว่าคุณจะเลือกงานที่ตรงที่ตรงกับความสามารถของคุณนะคะ คุณจะเลือกได้ คุณจะตัดสินใจได้เด็ดขาดขึ้น ถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจเลือกงานหรือเลือกที่จะทำอะไรอยู่นะคะ คุณจะเห็นโอกาสและคุณจะรู้สึกว่าคุณมีการตัดสินใจที่ดีขึ้น ถ้าคุณยังลังเลนะคะ ว่าคุณจะเริ่มต้นงานเกี่ยวกับงานอะไร หรือทำงานเกี่ยวกับอะไร หรือคุณอาจจะหยิบจับงานมาหลายอย่างมาก แต่ยังไม่ลงตัวว่าคุณนะคะ จะโดดเด่นไปทางไหนในด้านผลงานของคุณ คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ ได้งานที่ตรงไทยถูกจริตคุณนะ ได้งานที่ตรงกับองค์ความรู้ความสามารถของคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วงานนั้นจะทำให้คุณนะคะ มีความสุข เป็นงานที่ทำให้คุณน่ะ รู้สึกชอบรักมีความสบายใจในการทำงานนะคะ จะเป็นงานที่ก่อให้เกิดการเงินที่มีความยุติธรรมนะคะ เป็นการเงินที่เฟื่องฟูมากๆ ด้วยพื้นฐานของคุณเจ้าชะตานะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันชอบให้ทานนะคะ เป็นคนที่รู้จักให้ ยิ่งคุณรู้จักให้นะคะ รู้จักปรารถนาดีต่อผู้คนให้แบบไม่หวังประโยชน์นะ ผลบุญนั้นน่าจะส่งกลับตีกลับให้คุณนะคะ ทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ ทำการสิ่งใดก็จะไร้ปัญหาอุปสรรค นะเนี่ยเป็นดวงชะตาของคุณสิ่งใดที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ยังเลือกไม่ได้ในเส้นทางหรือว่างานที่คุณยังไม่แน่ใจ คุณจะได้เห็น หรือคุณจะได้เห็นความสามารถของคุณที่เด่นชัดมากขึ้นไพ่หกเหรียญนะคะ บ่งบอกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอย่างแน่นอนไพ่งานก็ขึ้นเด่นไพ่เงินขึ้นเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ไพ่นะ เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะตัดสินใจอะไรแบบกล้าตัดสินใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่บอกว่ามี sense มีลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อีกนะ The Tower สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วนะคะ โอ้โห การเงิน ถ้าคุณนะคะ โอ้โห The Magician คุณนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วเลย เออ คุณจะเป็นคนที่แบบว่าดึงความสามารถนะคะ ดึงความรู้ ดึงศักยภาพของคุณ ที่จะมาพัฒนาทางด้านการเงินของคุณที่ก่อให้เกิดนะคะ การเงินการงานที่เฟื่องฟูคุณจะเป็นเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณเอง ได้อย่างฉับพลันเลย สิ่งต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นที่แม่หมออ่านหน้าไพ่มาเมื่อกี้นะคะ การงานของคุณ การเงินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอนะ ราชาเหรียญสิบเหรียญหกเหรียญอย่างเงี้ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะ Page of Coin นะคะ นี่ The Magician ขึ้นนะ ผู้ผลิตเงิน ผู้ผลิตงาน คนเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีความสามารถรอบด้านมาก หยิบจับอะไรเป็นเงินหมดเลยนะคะ เป็นคนที่จะมองหาโอกาสทางด้านการเงินและการงานเป็นอย่างยิ่ง เห็นไหม เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเป็นนักเวทได้นะคะ เหมือนคุณจะเสกเงินได้ดังใจอ่ะ การงานก็จะสำเร็จเหมือนคุณเสกได้เลยนะคะ เนี่ยคือพรสวรรค์ของคุณ ความเก่งกล้านะคะ คุณจะพบเจอพรสวรรค์ อืม และการเงินของคุณจะดีขึ้นนะ สำหรับคนที่อยากมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ คุณจะได้เก็บนะคะ คุณจะมีเงินแบบเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ เหลือทำบุญสร้างกุศลต่อดวงชะตาชีวิตของคุณอย่างแน่นอน คุณจะมีการเงินการงานที่เฟื่องฟูนะคะ มีชื่อเสียง มีผู้คนยอมรับ มีคนแอบส่องแอบมอง มีคนหลงรักหลงไหลในรูปกายอันสวยหล่อของคุณ เสน่ห์ราศีออร่าของคุณมันจับมาก ยิ่งถ้าคุณนะคะ เป็นคนที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ และปฏิบัติสมาธิสวดมนต์นะคะ และเป็นคนที่ถือศีลแปดศีลห้าบวชจิตบวชใจนะคะ เป็นคนมีคุณธรรม คุณนะจะเพิ่มศักยภาพอะ Magician นะ ความเก่งกล้าสามารถของคุณเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นสนามพลังงานที่ดึงดูดโอกาสดีต่างๆอะมาสู่ดวงชะตาของคุณ คุณจงเชื่อมั่นในความเก่งของคุณ เชื่อมั่นในศักยภาพ เชื่อในเชื่อมั่นในพลังงานคุณงามความดีของคุณนะคะ ถ้าคุณยังเชื่อมั่นความเก่งกล้าของคุณไม่ได้นะ คุณนะคะ อย่าโกรธเวลาเขาดูถูกคุณนะ เพราะคุณยังดูถูกตัวเองเลยว่าคุณไม่เก่งนะคะ ถ้าคุณยอมรับว่าคุณไม่เก่ง เวลามีคนมาชี้หน้าดูถูกว่าคุณกระจอกคุณก็ต้องรับให้ได้ด้วยนะสำหรับคนคุณที่เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแหละที่มาดูวันนี้มีความสามารถอยู่แหละ เป็นคนที่หยิบจับงานหลายๆอย่าง อาจจะเรียนมาสาขาหนึ่งไปทำงานสาขาหนึ่งได้เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือผู้คนได้ดีมากๆนะคะ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนที่แบบเพื่อนร่วมงานหรือว่าใครมาลองขอให้คุณช่วยเหลืออย่างเงี้ย ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงคุณช่วย และคุณจะรู้จักช่วยคนด้วยนะคะ คุณจะไม่ช่วยคนสุ่มสี่สุ่มห้าสิ่งต่างๆที่แม่หมออ่านหน้าไพ่มานะคะ ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินการงานรูปร่างสวยหล่อผู้คนให้การนิยม ผู้คนแอบส่องแอบมองให้ความรักใคร่เนี่ยคือดวงชะตาของคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ ในเดือนมีนาคมเนี้ย แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันด้วยเห็นไหม นั่งได้นั่งแบบ ได้นั่งแบบอยู่บนกองเงินกองทองแบบเชิดเชิดเลิศเลิศมีความสุขมีเงินเก็บมีเงินกิน เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือทำบุญสร้างกุศลให้แก่ตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะคะ ความราบรื่นมากๆเลยนะคะ King of Cup โอ้โห Nine of Coin โอ้โห Eight of Pentacles นะคะ กระดิ่งหาย อืม กระดิ่งหายอยากกดมากเลย โชควาสนานะดวงคนมีบุญนะคะหนึ่งเหรียญเหรียญใหญ่เหรียญโตออกนะคะบ่งบอกถึงโชคลาภวาสนา จะเนี่ยจะส่งจะถูกส่งมอบมาที่คุณ ส่งมอบให้กับเจ้าชะตานะคะ ผู้ที่ได้มาพบเจอคลิปแรนดอมในวันนี้ คุณนะคะ จงได้คุณอาจจะได้รับข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับทางด้านการเงินและโอกาสทำเงิน โอกาสที่จะทำให้คุณนะคะ ได้สร้างงานสร้างเงินด้วย มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ Nine of Coins เงินเหรียญอุ้ยไพ่เหรียญขึ้นเยอะมาก ขึ้นจะครบทุก ทุกเหรียญละ <laughs> นะ คุณจะเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมากๆเลยนะคะ จะเป็นคนที่แบบว่ามีความพรั่งพร้อมทางด้านการเงิน แบบไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินจากใครได้จากใครเลยอะ่ะ คุณจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง เจอโอกาสทางด้านการเงินผู้ใดนะคะ ที่มาเจอไพ่วันนี้นะ เอออาจจะเป็นคนที่บุญถึงวาสนาถึงดวงถึงบารมีถึงนะคะ ได้รางวัลก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ได้โชคทางการเงินมีโอกาสสร้างโอกาสสร้างงานนะคะ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงสร้างตัวตนของคุณขึ้นมา คุณจะเป็นคนที่แบบว่า ได้รับการยอมรับจากบุคคลนะคะ ทั่วไปอย่างแน่นอนนะ มีเสน่ห์ทั้งทางกายภาพทั้งทางด้านจิตวิญญาณจะส่งผลให้คุณนะคะ มีความราบรื่นมากๆ ทั้งทางด้าน การเงินการงานทุกๆอย่างเลยเนี่ยสิ่งเนี้ยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณในเดือน และเรานะคะจะมาเปิดไพ่ขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เพื่อสื่อสารกับเบื้องบนว่าสิ่งใดนะคะ จะเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาจับไพ่พร้อมกันนะไพ่ไปที่หนึ่งนะคะ โอ้ revolution นะคะ อันนี้นะหมายถึงการเปิดเผย การ ไขข้อสงสัยนะคะ คุณจะถูกเปิดเผย เออ เปิดเผยอะไรเอ่ยนะคะ เห็นไหม คุณอาจจะได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากรู้นะคะ คุณจะได้พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณนะคะ คนที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ คนที่อยู่ในศีลธรรม และเป็นคนที่อยู่ในสมาธินะคะ จิตวิญญาณของคุณจะได้รับการเลื่อนระดับ สิ่งใดที่คุณสงสัย สิ่งใดที่คุณติดขัดนะคะ คุณจงละวางความกลัวของคุณ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือคุณจะได้เห็นนะคะ ศักยภาพและความเป็นตัวตนของคุณ และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณนะคะ จะได้รับการเปิดเผยนะศักยภาพที่คุณมี ผู้คนจะได้เห็นความเก่งกล้า ความสามารถความเป็นตัวตนของคุณ และคุณนะคะจะได้รับการยอมรับจากผู้คนด้วยนะคะไพ่แห่งการเปิดเผยไพ่แห่งการไขข้อสงสัยทุกๆเรื่องที่คุณมีนะคะและคุณจะได้พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อีกสักสองใบนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะไพ่หมายเลขสี่สิบสองนะคะ achievement บ่งบอกถึงความสำเร็จค่ะความสำเร็จเอ่อความสมปรารถนาความสมบูรณ์ราชาโชคราชาลาภนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จทางด้านกายภาพของคุณไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินการการงานนะคะโชคลาภวาสนาเกิดขึ้นที่ดวงชะตาของคุณนะหรืออีกในหนึ่งก็จะหมายถึงว่าคุณจะได้รับความสำเร็จ ทางด้านกายภาพและได้รับการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณคุณจะได้เลื่อนระดับทางด้านจิตวิญญาณของคุณสู่ขั้นที่สูงขึ้นคุณจะมีญาณหยั่งรู้นะคะที่เฉียบแหลมและเฉียบคมมากขึ้นสำหรับผู้ที่ปฏิบัตินะคะและฝึกพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณจะส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณนะคะมุ่งสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านการเงินและการงานโภคทรัพย์ทางกายภาพและทางด้านจิตวิญญาณของคุณก็จะเลื่อนระดับมีญาณหยั่งรู้ที่แม่นยำมีสัมผัสที่เยี่ยมมากขึ้น และคุณนะคะจะต้องใช้นะ พลังงานเหล่านี้เพื่อช่วยเหลือและ ช่วยเหลือแบบช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะคะเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีให้คุณมีความเจริญทางด้านโภคทรัพย์ได้อย่างรวดเร็วเดือนมีนาคมนี้จะเป็นเดือนนะคะแห่งการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของคุณจะทำให้คุณนะคะเจริญไปด้วยทั้งทางโลกและก็ทางธรรมอย่างแน่นอนนะคะราชาโชคลาภวาสนาความสำเร็จความพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์ คือไพ่ใบนี้ค่ะคือปังมากยอดเยี่ยมมากๆเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมายเลขที่ยี่สิบไพ่ใบนี้เออบ่งบอกว่าคุณนะคะ คราวจักระเปิดนะคะจักระที่เจ็ดเปิดหรือจะเรียกว่าจักระสหัสราระก็ได้นะคะเป็นจักระสีม่วงพลังงานสีม่วงแผ่กระจายมากๆเลยนะคะเป็นคนที่เปิดองค์ความรู้ของตัวตนได้อย่างแน่นอนนะคะเป็นคนที่แบบว่าเป็นแม่เหล็กของสนามพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณได้อย่างแน่นอนไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะของจักระที่เจ็ดน่ะคือคุณเป็นผู้ที่แบบว่าปฏิบัตินะคะมีญาณหยั่งรู้ที่สูงมากๆนะคะเป็นคนที่แบบว่าคนที่จะเปิดจักระที่เจ็ดได้คือคนที่มีสมาธิทำสมาธิขั้นสูงมีจิตนิ่งนะคะรู้จักเอ่อปล่อยวางอุเบกขานะคะไม่ยึดติดไม่ถือมั่นไว้ใจเชื่อใจนะคะในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ใจเชื่อใจในจักรวาล คุณจะไม่มีความแบบว่าเออไม่รักโลกโกรธหลงแล้วอะคุณจะเป็นคนที่แบบว่า รู้ใจตัวเอง รู้ความสามารถดึงองค์ความรู้ดึงพลังงานตัวเองออกมาได้นะคะ หมายถึงคนที่พัฒนานะคะ ทางด้านจิตวิญญาณขั้นสูงสุดมากๆนะคะ คุณจิตวิญญาณของคุณสวยงามมากๆ สีม่วงจักระเขามงกุฎที่เปิดคือจักระที่สูงสุดแล้วนะคะ ที่จะทำให้คุณมีศักยภาพในเรื่องการดึงดูด คุณจะมีความเข้าใจโลก ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางทุกๆอย่างอะปล่อยวางอัตตา อีโก้ของคุณ คุณจะกำจัดได้นะคะ แล้วคุณจะไว้ใจวางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางใจในจักรวาล ว่าสิ่งที่คุณส่งออกไปนะคะ คุณส่งพลังงานใดไป คุณจะได้รับ คุณจะเป็นคนที่นะคะ ได้รับทุกอย่าง คุณสมควรจะได้รับทุกอย่างแล้วค่ะ การเงินการงานโชคลาภนะคะ การเงินปังๆอ่ะนะหนึ่งเหรียญ เก้าเหรียญ สี่เหรียญ หกเหรียญ คิงเหรียญ เศรษฐีผู้ใจบุญจะเป็นจะมีอิสระในทุกๆด้านนะคะ แพงแพงออฟคอยสิบเหรียญเนี่ยชีวิตของคุณเดือนมีนาคมมีนาคมนะคะ คุณจะเป็นคนที่ดึงโชคลาภวาสนา มันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างฉับพลันด้วยตัวตนของคุณเองนะคะ การงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ ได้ขยายกิจการการงานการงานจะได้ เดินทางสู่ความก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ การงานสำเร็จสมหวังเจ้าชะตาเป็น The Magician เป็นคนที่เก่ง แล้วไพ่ใบนี้มาตอกย้ำกันเลยนะ The Magician ก็คือผู้ที่หยั่งรู้ฟ้าดิน ผู้ที่เชื่อมพลังงานต่อจากสิ่ง ผู้ที่เชื่อมพลังงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้นะคะ The Magician นี่คือผู้คุมทั้งสี่ธาตุแล้วก็บ่งบอกถึงจักระเขามงกุฎของคุณที่เปิด คุณเป็นผู้มีจิตวิญญาณขั้นสูงมากๆเป็นคนที่พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ และฝึกฝนตัวตนอยู่เสมอนะคะ ไพ่ The Moon ไพ่ Judgment เป็นคนที่มีรูปลักษณ์รูปกายอันสวยงามจักระเขามงกุฎแบบ ลิ้นรัวนะคะจักระเขามงกุฎเปิดนะคะ พรสวรรค์อันนี้สวรรค์สรรสร้างและส่งมาให้คุณ คุณจะได้รับการชี้นำนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล คุณจะมีเซนส์ที่แรงขึ้น มีญาณหยั่งรู้ที่ดีขึ้น และจะเป็นผู้ที่มั่งคั่ง มั่งคงทางด้านการเงินการงานมาก คุณผ่านแบบทดสอบแล้วค่ะ จากเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ผู้ที่แบบไม่ผ่านนะ ก็จะได้รับในสิ่งที่แบบเออสมควรได้รับนะ เดือนธันวาเอยเดือนกุมภานะคะ เป็นเดือนที่ตัดสินนะสำหรับคุณนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้คือคุณอะ ถูกตัดสินให้ได้ไปต่อแล้วค่ะ อืมไม่ต้องกลับไปเจอบทเรียนเก่าๆแล้วคุณจะเจอความมั่งคั่งมั่งคงในชีวิต ผู้มีพลังงานสีม่วง ผู้ที่เปิดจักระเขามงกุฎนะ ผู้ที่มีพลังงานสูงคือคุณนะคะ ดึงดูดทุกอย่างได้แล้วว่าโชคลาภวาสนานะ จากองค์พระพระพ่อพิฆเนศส่งถึงคุณนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ผู้ที่มีพลังงานสีม่วง ผู้ที่มีพลังงานดึงดูดความโชคดีโชคลาภวาสนาทุกอย่างคือดวงชะตาของคุณยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ